ผอมไปแบบ คนเราอ้วน
มันอันตรายเป็นมะเร็ง
น้ำหนักมันหาย
เป็นมะเร็งขึ้นมาแล้วจะเสียดายไง
เอาไม่จักบาท ไม่จักบาทก็
เสียใจ
ฮะ
10 บาท
รู้งี้จุดจุดจุดรู้งี้รู้งี้
เสียใจเลยมัน ไอ้ตัวโรคตัวนี้อันตรายมาก
รู้งี้กูไปสักก็ดีรู้งี้
ให้เราถูกรางวัลที่หนึ่งตรงนี้รู้สึกนะ ช่วยทันทีเลย
บอกถูกวันที่หนึ่งไปเลยรัฐบาลเลย
ไปเลยไปเอกชนเลย
เอกชนเลย
จบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลุ้นก่อน
ก็ลุ้นก่อนนะใครถูกก็รวย
ชีวิตเราอะ นอกจากหวยเท่านั้น
ใช่
ขับเคลื่อน
นึกอะไรไม่ออกก็กินนั่นแหละ แถมจักไหม แถมใหม่จักใหม่แถมจักใหม่
แถมมาได้เลย
แถมน้ำจิ้มจ้ะ
ฮะ
แถมน้ำจิ้ม
แถมมาได้เลยคราวนี้
เอ้า แถม
ขึ้นแล้วสิขึ้นราคาอย่างนี้ยังขึ้นแล้วขึ้นอีกคือลูกค้า
เอาบ่ได้แถมจักใหม่เลยบ่
อ๋อจ้ะ หมดโปรไปโดนแล้ว
เอาเขาเอิ้นหยังสิเนี่ย
เอิ้นใหม่
ฮะ
แถมใหม่
เดี๋ยวไปขาวใหม่ขึ้น
ฮะแถมอยู่บ่
แถมหนึ่ง
แถมหนึ่ง คือให้ใหม่ไปบ่
แมน
ให้ใหม่ไปอยู่อันเถาะ
แมน
โอ้ยก็นึกว่าสิบ่ให้ใหม่ไปให้ไปก็ว่าสิแบบมันสิจกกินจังได
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ตกลงให้ใหม่ไปนำอยู่บันเถาะ
แมน
แถมทิปไปได้
อ๋อ
10ก็ได้10
อ๋อข่อยก็นึกว่าสิบ่ให้ไม้ข่อยก็สิเอามือจกกินบ่ได้แล้ว เอ้ยบุเจ้าก็ได้เนาะ อุตส่าห์ถามเพื่อความมั่นใจ
ก็แยกน้ำจิ้มมาค่ะ
ฮะ
แยกด้วยกัน
แยก น้ำจิ้ม
มีมุกใหม่ๆมา
เออ <laughs> นี่แหละ โหมาคู่มือบ่งั้น
ก่อนแถมหอดก็มือ
ฮะ
ก็มือ
ก่อนแถมแพงมาก ขึ้นอีกสองรอบ
เอ้ย
ขึ้นเพื่อละ10 บาท
บ่ต้องสุกหลายดอกเด้อ เอาสุก10ไม้พอ สุกเกินกว่าหันบ่เอานะ โอ้ยอยากกินย่างนี่อยากกินไอ้กินแบบปลาหมึกย่างย่างไปหอดผลย่างวนอยู่หั่น กินปลาหมึกมันแต่ไสปะ นั่นแหละ อิ่มมีดอกมื้อนี้ โทรไปหาลูกลูกก็บ่รับ ได้ของกินเลยพี่น้องได้ของกินเข้าบ้านเลยบัดนี้